Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้สายก็จะพาเพื่อนๆมาดูการแสดงรำมโนรานะคะ เมื่อวันที่ 16 สายก็ได้เดินทางไปกรุงเทพ หลังจากที่อบรมเสร็จแล้วสายก็ไปดูการแสดง กิจกรรมที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะคะ กิจกรรมวัฒนธรรมรวมใจรวมไทยสร้างชาติก็จะมีการแสดงแต่ละภาคล้วนงดงามทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆวัฒนธรรมงดงามเสมอนะคะ วันนี้สายก็ได้มาถ่าย ชุดรำมโนราเพราะว่าเพื่อนของสายก็อยู่จังหวัดสตูล บอกสายว่าช่วยไปถ่ายให้หน่อยได้ไหมอยากลง YouTube ด้วย อยากให้คนอื่นได้เห็นบ้างถึงความงดงามและศิลปะใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็ตามนั้น วันนี้สายก็ได้เดินทางมานะคะแล้วได้เก็บข้อมูล เดี๋ยวเราก็ไปชมนะคะก่อนที่จะไปชมสายก็จะขอรู้ที่มาที่ไปก่อนนะคะสำหรับการแสดงชุดรำมโนรานั้นก็มาจากชุมชนวัดนิคมพัฒนารามหมู่ที่ 3 ตำบล นิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนะคะโดยการสนับสนุนจากพระครูโสพล ปัญญาสารเจ้าอาวาสวัด นิคมพัฒนารามเจ้าคณะอำเภอมะนังจังหวัดสตูลสำหรับผู้ฝึกสอนก็คุณ ปิยวัฒน์จินตราธรรมนันท์เยาวชนก็ผู้ปกครอง ก็จะพากันมาในช่วงเย็น 5 โมงนะคะหลังจากที่สวดมนต์เสร็จก็จะมีการฝึกรำมโนรานะคะก็เป็นประจำทุกๆวันและต่อเนื่องมาเป็นเวลา 3 ปีนะคะ สำหรับการเดินทางมาในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากคณะสงฆ์จังหวัดสตูลและก็ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดสตูลและก็ผู้นำชุมชนทุกภาคส่วนนะคะให้การสนับสนุน ก่อนที่ทรายจะไปดูมโนราทรายขอชมแถวนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆมีแต่ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรขายบ้างค่ะ
เฮ้ย
ขนมต้มบ้าน
อะไรเนาะชิมได้เลย
ขนมโค
ชิมเนาะ
ปักใต้ก็เรียกขนมโคปักใต้ก็เรียกขนมโค
ขนมอะไรนะ ขนมโก
ชิมได้เลยกินได้เลย
จ้า
กินได้เลย กินได้ทุกอย่าง
ทำจากอะไรเนี่ย
แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวแล้วก็มีไส้เป็นน้ำตาลสดอะจ้ะ
หอมดีนะ อร่อยมีไส้ด้วย
เอาเลย ขนมด้วงเยอะแยะ
มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย
มาชมมุดพัทลุงมั่งบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านพี่เมืองน้องกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาทีละบูธ พัทลุง
พัทลุงเป็นจังหวัดที่มีข้าราชการมาก
อร่อยมากเลย อ๋อพัทลุงอันนี้ข้าวอะไรคะ
ตอนนี้ลงเร่งหนีกันเนี่ยมาดูทุกวันเลย
ข้าวสังหยดค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ แบบนี้เหรอ อืมสุรินทร์จะเป็นข้าวหอมมะลิ อันนี้จะเป็นข้าว
ข้าวสังหยด
ข้าวประจำจังหวัด
ข้าวประจำจังหวัดพัทลุงค่ะข้าว
อ๋ออ๋อ มีสีนี้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะสีนี้ค่ะข้าว GI
อืม
ลุงบ้านเราค่ะ เราเจ็ดรุ่นค่ะ
มาเนี่ยกันนั้นไงกันนั้นกันนั้นกันมาดองนะ ก็จะรถ
พัทลุง
รอคนเตีย
เดี๋ยวชิมต่อ
เอาชิมเลยนะ
<laughs> ชิมต่ออร่อย
เดี๋ยวให้พี่มี่เลย
แล้วทำไม
รูปอยู่
ไหนอ่ะ
ยกขึ้นเละอกเล่นจากรังอยู่ที่นี่จะทำกัน
ไหนล่ะ
อืมมีไส้ด้วย
ปิงได้มาแต่ยืนโคตรกันอยู่ ก็ไปแล้วก็ยกขึ้นไปเล่า
อืม ถุงเท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ย
20
ต้องหยันตะก้าวตัง
แป้งข้าวเหนียว
ขนมดวง
ขนมด้วงขนมด้วง
นุ่มดวง ดวงไม่ถึงดวงรากกู้แล้วเนี่ย
มีแป้งข้าวเหนียวมีมะพร้าวแล้วก็เคลือบน้ำตาล
พูดยากมากเลย อืมแต่อร่อยนะ อันนี้ก็อร่อยนี่
ขนมด้วง
อ๋อต้องมา
ไม่ได้เกินแล้วบอกนะ
ให้เลย
ก็เลย เดี๋ยวเบี้ยไม่ได้ที่ ต้องนำกะทินุ่มอะไร
จัดเลย
มีน้ำผึ้งป่า
น้ำผึ้งป่าจริงๆเหรอ
แล้วก็ จริงๆน้ำผึ้งบริสุทธิ์จากเทือกเขาบรรทัด
อ๋อเหรอ อ่ะ อ่ะโฆษณาได้
อ๋อ โฆษณาได้
<laughs> ได้
แล้วก็สมุนไพร ได้มาจากชนเผ่าพื้นเมือง
อือหือ
เผ่าซาไก
โอ้โหซาไกเลยนะ
คนที่ ซาไกที่มี ประชากรอยู่ในภาคใต้ประมาณไม่เกิน200กว่าคน
ซาไกนี่นะ
ซาไกอยู่ที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วแก้อะไรยาสมุนไพรนี้
มัน ได้หลายอย่าง แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
อ๋ออ๋อ ของซาไกเนี่ยนะ
ต้มน้ำดื่มใช่ครับ
โอ้เก่งแท้
ของที่ระลึก
น้ำผึ้งนี้มาจากไหน
ของที่ระลึกของที่ระลึกของระลึกมันนี้คือเป่าซาไก
อ่าของที่ระลึก อ๋อเงาะป่าเหรอ
เอาป่าซาไก
ซาไก่เออใช่ใช่ใช่
ที่บอกเลยว่าที่เป็นคนพื้นเมือง
อืมใช่เข้าใจ
อยู่ตามปากใต้
น้ำผึ้งนี้เป็นน้ำผึ้งป่าจริงๆเหรอ
น้ำผึ้งป่าจริงๆผึ้งป่าจริง
อืมไม่ได้เลี้ยงนะ
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง
มันอยู่ตามอะไร
มันอยู่ตามต้นไม้มันเป็นป่าเทือกเขาบรรทัดเพราะสตูลมันอยู่ติดเทือกเขาบรรทัด
อืมแพงไหมขวดเท่าไหร่
นี่ขวดเล็กก็200 บาทขวด
อ๋อหัวคอใหญ่
ใหญ่ก็500 บาท
500 บาทใช่ไหมขวดใหญ่บริสุทธิ์100%
กล้ารับประกัน
มันนี่ค่ะ
หมอนมันนี้หมอนมันนี้คือหมอน
หมอนสาไก่
ครับใช่ใช่
ไม่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นมันนี่แล้ว
มันนี้
มันนี่
มันนี่เออน่ารักน่ารัก
มันนี้ น่ารักน่ารักน่ารักแล้วก็นี่เศรษฐกิจพอเพียง ไทย
พริกอะไรพริกไทยปลูกเอง
พริกไทยแห้งปลูกเองพริกไทยสด มะนาวพวงไร้เมล็ด
อืมไรเมล็ดอีก
ที่ชุมชนของผมก็นี่ผลิตภัณฑ์โอท็อปของหมู่บ้าน
นี่คืออะไร
ปลาดุกราตรงปลาดุกราของแม่บ้านหมู่ที่ 4 ของอำเภอปลาดุกรากับของป้าต้อย
ปลา อ๋อปลาดุกเหรอนี่ปลาดุกปลาร้า อ๋อ
นี่มีโลโก้นี่เจ้าของมันป้าต้อย
อืมอันนั้นผักอะไรไม่เคยได้เห็น
ของชุมชน
ปักเหลียงปักเหลียงค่ะ
ปักเหลียงครับปักเหลียงเหลียง
มาหลายวันมันก็จะ
อ๋อผักเหลียง
ปักเหลียง ครับผม แล้วก็นี่
น้ำพริกปลาดุกร้าจ้าน้ำพริกปลาดุกร้า
น้ำพริก ปลาดุกรา
ปลาดุกร้าและอันนี้คืออะไรนี่คือแผ่น
สมุนไพร ยังไม่
นี่
อะไร
เป็นตัวใหม่เรายังไม่ได้มี
ตอนนี้ปลาดุกราที่ทอดแล้วปรุงสำเร็จแล้วพร้อมดื่ม
อ๋อ โอ้ดื่มได้นะดื่มได้ดอก
พร้อมรับประทาน <laughs> พูดแล้วมันตลกตลกพร้อมรับประทาน
เออ เออน่าอร่อยอันนี้คืออะไรน้ำพริก
อัน
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
นี้ไส้ขนมปัก
ไส้
ไส้ขนมปากหม้อเนี่ยจ้ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
โอ้วันนี้เจาะลงพื้นที่เลยภาคใต้ มาไกลพัทลุง
สตู
ตู
สตูล <laughs> สตูลเห็นแล้วเขียนแล้วเขียนแล้วแหมแหมอยู่ใกล้เคียงกันสตอสตูล
น ดูไปก่อนไป โอ
ของอร่อยทั้งหมดเลย อร่อยจริงๆอ้าวโนราออกมาแล้วลงมาแล้ว
กล้วยหินเป็น คนก็กินอร่อยนกกรงหัวจุกกินก็
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เสียงเพราะเสียงดี
โอ้มีสรรพคุณ
แล้วก็เก็บได้ทนนาน เพราะว่าเปลือกมันจะหนา
อืม นก
เป็นที่นิยมของ เซียนเลี้ยงนกกรงหัวจุก
อ๋อเขาเรียกอะไรกล้วยอะไรนะ
กล้วยหินค่ะ
กล้วยหิน
กล้วยหินค่ะ
อ๋อ
ดูก่อนขนมปากหม้อขนมปากหม้อ
ดูแล้ว
ไม่ถ่ายยังถ่ายได้ยัง
ถ่ายและยังมีทุกอย่างเลยอันนี้กำลังทำ
จ้ะกำลังทำอยู่ค่ะ
ขนมปากหม้อ
มีไส้เค็มกับไส้หวานจ้ะไส้เค็มก็จะมี
อ๋อสอง
ไชโป๊มันแก้วแล้วก็ถั่ว จ้ะ ส่วนไส้หวานก็มีมะพร้าวอ่อนแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
อุดหนุนอีกเนี่ย
อ๋อขน มมีนี่ขนมปากหม้อ
พอแล้วกินยาก
กินแล้ว
กินยากเดี๋ยวนั่งบนรถ ไหนท่านผู้ใหญ่ไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวจะไปอบรมต่อแล้วเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวยังไง
เอามาที่ผิด
อ๋อภาคใต้มีเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นของป่าใช่ไหม
ใช่ซื้อไปชิมได้
อ๋ออ๋อลูกต้นใหญ่ๆเนาะ
โอเคครับโอเค
ครับ ที่บ้านไม่มีนะลูกน่ารักจัง ได้ได้ลูกได้จัดเต็ม ได้ ที่สวยเนาะ
อนุบาล3ค่ะ
อนุบาลสามเหรอ
ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะเอา
อ่ะชื่ออะไรหนู
สัมภาษณ์หน่อย
ชื่อปิงปิง
ดังๆค่ะ
ดังๆค่ะลูก
ชื่อปิงปิง
เด็กหญิง
ปิงค่ะ
นอรักแก้ววิบูลย์
มาจากไหนคะลูก
จ้า
มาจากสตูล
สตูลค่ะ
สตูลหนูมาไกลมาก
ตอนนี้อยู่อนุบาล
อนุบาลอะไรคะอนุบาลสาม
3 ค่ะ เอานะโมนะโมนะโมมา
ไหนไหนมาลูกจัดเต็มเลยชื่ออะไรครับ
นะโม ชื่อจริงชื่ออะไร
มาเขียนที่นำหมายนั้น
มองกล้องสิลูก
ชื่อจริงค่ะ
<laughs>
เด็กชาย
ที่ใจพ่อมูล
ดังดัง
ดังๆลูก
ที่ใจพ่อมูล ชื่อเด็กชายพ่อมูล
โอ้
เออ
มีตัวแทนด้วย
ชื่อเล่นชื่อนโม
เรียนปอะไรลูก
ดังๆอนุบาลอะไร
อนุบาลอะไรครับ
น้องบานสาม
อะไรตัวเองไม่รู้คนอื่นรู้หมด
เขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้นโอ้น่ารักมากเลย
สาม
ไหนถ่ายคุณครูฝึกสอนหน่อยโอ้มืด
นี่ท่าน อยู่จังหวัดอะไร
หนูอยู่สุรินทร์ค่ะทั้งหมดกี่คนคะนี่
ที่คน ที่ได้
40 คนมีแต่เด็กๆนี่นะ
ไว้มาจาก แท็กซี่200กว่าบาทที่มาหมดเลย เต็มลายกัน แต่แท็กซี่200 เป็นตัวนะพุ่ม
อันนี้เขาเรียกอะไรลูก
เสิร์ชค่ะหรือว่าชฎา
ลองใส่ให้ป้าดูสิลูก ใส่ยังไงไหนใส่ให้ดูหน่อย ยิ้มหน่อย ชื่ออะไรคะ
ชื่อเวกิค่ะ
อยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ป.5
ป.5 มาจากจังหวัดอะไรนะ
สตูลค่ะ
สตูลคนสตูล โอเค
เสิร์ช
เซิร์ชอ๋อเซิร์ช
ประมาณ 4,000
โอ้แพงเหมือนกันโอ้ประมาณ 4,000 อะไรนะ
เสิร์ช
เซิร์ช ยากมากเลยเซิร์ช
เสิร์ชมันมีกระจายว่า
คนสวยยิ้มหน่อยจ้า จากไหนลูก นครปฐมวันนี้จะมาทำอะไรจ๊ะ รำเกี่ยวกับอะไรเรียกอะไรลูก
เกี่ยวกับภาคกลาง
อ๋อภาคกลาง
มาจากจังหวัดอะไรนะ สตูล
ถ้าพูดเคยไปอยู่ โอ้ได้จัดมาลูกเพราะว่าเอาไปลง YouTube อยู่แล้ว
บอกช่องด้วยค่ะหนูจะไปติดตาม
อ๋อ ช่องเหรอ เดี๋ยวแป๊บไม่มีโทรศัพท์เนาะเราไม่ได้
ค่ะ
เหรอ
มีโทรศัพท์เปล่าใครมีเน็ตอ่ะ
ใครมีเน็ตบ้างลูก
ใครมีเน็ตเปิดช่องป้าก่อน
เดี๋ยวป้าจะเอาไปลง YouTube สวยๆ
เนี่ยครูที่จริง แล้ววันนั้นได้มาอะไรก็ไม่รู้ เสียใจก็แล้วเป็นสีม่วงไม่ใช่เหรอ
อืมใช่
จัดงานทั้งหมด 6 วันด้วยกันค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 2 ของการจัดงานแล้วนะคะ โดยงานของเราค่ะมีการจัดมาตั้งแต่วันที่ 15 กันยายนค่ะ และจะมีการจัดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้นะคะโดย
อืม คนสวย